สามพระอรหันต์แห่งโชคลาภ พระไตรภาคีแห่งโชคลาภที่ยอมรับกันทั่วไปคือ พระสีวลี พระสังกัจจายน์ และพระอุปคุต หรือพระบัวเข็ม ซึ่งปรากฏหลักฐานอยู่ในหนังสือพระราชพิธี สิบสอง เดือน พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทุกครัวเรือนจึงควรมีพระอรหันต์ทั้งสามพระองค์นี้ไว้สักการะบูชาเพื่อความโชคดี พระอรหันต์สีวลี ผู้ใดได้บูชาหรือมีติดบ้าน สถานที่ประกอบการค้าที่ทำงาน จะบังเกิดมหาโชคลาภ พระอรหันต์สังกัจจายน์ ผู้ใดได้บูชา หรือมีติดบ้าน สถานที่ประกอบการค้าที่ทำงาน จะพบแต่ความอุดมสมบูรณ์ ร่ำรวยทั้งชีวิต มีแต่รอยยิ้ม ความสุข และมีปัญญาธรรมในชีวิตทุกคน พระอรหันต์อุปคุต ผู้ใดได้บูชา หรือมีติดบ้าน สถานที่ประกอบการค้าที่ทำงาน จะพบแต่ความสำเร็จ อุปสรรคความขัดข้อง ความไม่มีต่างๆ จะมาลายหายไป คาถาบูชา สามพระอรหันต์แห่งโชคลาภ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สีวลีเถระปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังกัจจายน์เถระปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ อุปคุตเถระปูเชมิ สีวลีสังกัจจายน์อุปคุตจะมหาเถโร เทวะตานะระปูชิโต โสระโหปัจจะยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสทา เอหิบูชา เอหิจิตติจิตตัง อินทราพรหมัง มนุสสังจะปูชิตัง สีวลีอาราธนานังนะชาลีติ สังกัจจายน์อาราธนานังนะปุเนวัง อุปคุตอาราธนานังจิตติลาภังจิตตังสุขัง สีวลีประสิทธิเม สัพพะลาภังสทาโสถิ สังกัจจายน์ประสิทธิเม มหาโภคังสุขังปัจจยาทิมหิ อุปคุตประสิทธิเม มหาลาภัง สัพพะสุโขภวันตุเม